เมื่อช่วงค่ำของวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมตามเวลาท้องถิ่นของฟินแลนด์นะคะ ราวๆ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ในกรุงบูคาเรสต์ประเทศโรมาเนีย รัฐสภาของโรมาเนียนั้นก็ได้ทำการอนุมัติสัตยาบันเห็นชอบให้ฟินแลนด์และสวีเดน เข้าร่วมเป็นพันธมิตรโดยไม่มีคะแนนเสียงคัดค้านใดๆค่ะ และในวันถัดมานะคะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม รัฐสภาของเบลเยียมนั้นก็ได้ให้สัตยาบันในข้อตกลงการภาคยานุวัตรของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนในการเข้าเป็นสมาชิกกับนาโต้ ซึ่งก็ถือว่าตอนนี้กระบวนการให้สัตยาบันของชาติสมาชิกปัจจุบันทั้ง สามสิบ ชาติ ได้เดินทางมาเกินกว่าครึ่งทางแล้ว และตามรายงานของแหล่งข่าวนะคะยังระบุอีกด้วยว่ามีอีก แปด ชาติสมาชิกในขณะนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาลงมติ และรอการอนุมัติในรัฐสภาของแต่ละประเทศค่ะ สิบแปด ชาติสมาชิกปัจจุบันของนาโต้ที่ได้ทำการอนุมัติสัตยาบันให้กับฟินแลนด์และสวีเดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ซึ่งก็ได้แก่ เนเธอร์แลนด์ อัลเบเนีย เบลเยียม บัลแกเรีย ไอซ์แลนด์ สหราชอาณาจักร แคนาดา โครเอเชีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย ลักเซมเบิร์ก นอร์เวย์ โปแลนด์ โรมาเนีย เยอรมนี สโลเวเนีย เดนมาร์ก และเอสโตเนียค่ะ